สวัสดีครับ โปรเจกต์มาอีกแล้วมื้อนี้ โปรเจ็คใหม่ครับ นี่ครับ โอ้มืดครับ ถ่ายยามคืน อันนี้บอร์ดคาดดีของ เอ็ม เทค ครับ บอร์ดคาดดีของ เอ็ม เทค Switching โมเดล เอฟ บี แปดพัน ไอ ครับ ตัวนี้ตัว แปดพัน วัตต์ครับ อี ที เอส Audio ทันวะระบบป้องกันลำโพง ระบบโปรเทคลำโพงครับ balance input อันนี้ประกอบหมดแล้วครับพี่น้อง รออะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ขาด พัดลม ขาดพัดลมเนาะ อันนี้กล่องของ Digicard ครับ โอ้งามของ Digicard แบบมูมันเลยครับตัวนั้น มูมันก็งามครับตัวนั้น อันนี้อยู่ห้องนอน แสงสว่างบ่พอครับ ขอโทษหลายๆบ่ค่อยโฟกัสปานใดเดี๋ยวมันหยุดว่างๆครับ เดี๋ยวผมถ่าย แล้วก็ลองให้เบิ่งถ่ายยามเว็นเนาะ สเปคครับครับได้ขายภาษีเลยครับ แรงๆครับรุ่นนี้ เอ็ม เทค ดี เอ็ม ห้าพัน Pro ครับ เฟสสองคู่ครับคาดดี เนี่ย โอ้กล่องมันกล่องมันบ่โฟกัสครับมันเนี่ย เป็นไดบุเนี่ยเดี๋ยวยามกลางเว้นเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับมื้อนี้มาเบิ่งแค่นี้ก่อน ยังประกอบยังมันแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ติดไฟแล้วยิงป้ายไว้ปฏิหาวอลลุ่มมาใส่บ่เห็นวอลลุ่มแหมโอ้ยังบ่ได้เดินยังบ่ได้เดินสายครับ ยังบ่ได้เดินสาย เฟสเฟสของ Switching ไอ จี บี ไอ จี บี ที หรือเฟสผมไม่แน่ใจ แต่แรงครับรุ่นนี้แรงครับข้างละสี่ได้เลยครับพี่น้องสิบแปดนิ้วข้างละสี่พันสองร้อยวัตต์สบายสบายเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือว่ายลิงสายเนาะต่อสายอุปกรณ์ต่างๆพี่น้อง แล้วก็พัดลม พัดลมใส่สิใส่พัดลม สี่ตัวห้าตัวกับเป่าสวิตชิ่งคือเก่าครับ กันหลังสอง เนี่ยเนี่ยครับแล้วก็ จอบอร์ด หนึ่ง อีกสองเป็นสี่ห้ากับตัวนี้ครับ พอพอจะได้ เอ่อดูด ฝั่งนี้ก็จะได้ ดูดมาแล้วก็เป่ามาอันนี้ก็จะดูดออก จะได้ระบายความร้อนได้ดีครับถ้า ถ้าหางละสี่มันก็ มันก็ค่อนข้างจะอุ่นก็ต้อง พัดลมต้องช่วยในการระบายในการดูด ความร้อนครับ บ่ซั้นเดี๋ยวความร้อนสะสมเดี๋ยวอุปกรณ์เรามันสิ ไปเร็ว แต่ปกติคลาส D มันก็บ่ร้อนปานใดดอก แต่ก็ เพื่อไว้ป้องกันไว้ครับป้องกันไว้ดีที่สุด อืมสวิตชิ่งแรงๆนะครับ ใช้ได้ดีครับผมลองผมประกอบไปแล้ว เครื่องข้างล่างอ่ะเป็นของนี่แหละ รุ่นนี้เลยใส่นี่เลยครับเครื่องข้างล่าง แต่เครื่องข้างบนเอ่อเป็นบอร์ด เอ็ม เทค Pro อยู่แต่เป็นสวิตชิ่งของค่าย ดี คาร์ ตัว เจ็ดพัน วัตต์ แรงคือกัน แรงบ่ต่างกันครับแรง อันนี้อยากแรงกว่าอยู่ กินไฟค่อนข้างจะสูงกว่า เพราะมันวัตต์มันกำลังมันหลายกว่าเนาะ ใส่ไฟหลักก็ อยู่ที่ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าพอดีครับบ่อยากให้มันสูงเกินเดี๋ยวมันสิ ใส่ได้บ่บ่ทนน่ะถ้ามันสูงเกินนะครับ ต่ำเกินก็บ่ได้อีกบ่แรง ส่ำนี้กำลังพอดีผมว่า เนี่ยครับ มาเบิ่งข้างหลัง ข้างหลังก็สวยครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งใหม่ กล้องก็บ่โฟกัส แสงมันบ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ